สวัสดีครับ วันนี้ต้อง ขอแนะนำขั้นตอน การแก้ไขตรวจสอบรายชื่อนักเรียนที่ลงทะเบียนแล้วของแต่ละโรงเรียน ระบบการแข่งขันศิลปะหัตถกรรม ศูนย์เครือข่ายชัยพัฒน์นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งท่านเข้าสู่ระบบโรงเรียนนะครับใส่ รหัส โรงเรียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาตรวจสอบ รายการนะครับที่ลงแข่งขัน นะครับ หากท่านลงรายการไปแล้วนะครับ สามารถกดตรวจสอบได้รายการที่แข่งขันจะ ปรากฏนะครับ ท่านสามารถตรวจสอบและแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ยังไม่ได้มีการลงนะครับขออนุญาตดูโรงเรียนที่ลงแล้วนะครับ อย่างเช่นของเรียนตำมะลังเหนือนะครับ ท่านกดตรวจสอบ นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาว่าท่านได้ลงรายการอะไรไว้แล้วนะครับ หากจะมีการแก้ไขนะครับ ก็สามารถกดตรวจสอบแก้ไข สามารถที่จะกดแก้ไขชื่อนักเรียนกรณีผิด นะครับ ชื่อครูนะครับ แต่หากต้องการลบนะครับ ก็ให้แจ้งแอดมินมาเพื่อลบรายการนั้นนะครับ สำหรับการตรวจสอบแก้ไขรายชื่อนักเรียน ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ